สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาดูแลบอนสีเป็นประจำเช่นเคยค่ะ แล้วเรานะคะก็ได้ไปตรวจดูต้นเบบีแล้วก็บอนสีต้นเล็กๆนะคะ ที่เราได้ทำการผ่าหัวไว้เนี่ยว่าดูว่าเขางอกออกมาถึงแค่ไหนแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ไปเจอกับบอนสี3ต้นนี้ค่ะ ก็จะสังเกตว่าน้องเขาไม่โตเลยนะคะ ก็น่าจะเกิดปัญหาจากการที่เป็นต้นแคระแกร็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเจอปัญหานี้เราจะแก้ไขยังไงนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมเนี่ย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ได้ไปเจอต้นบอนสี3ต้นนี้นะคะ 3ต้นนี้เนี่ยก็เป็นต้นบอนสีที่เราได้ทำการผ่าหัวไว้นะคะ ผ่าหัวไว้นานแล้วค่ะ และจนเขางอกนะคะ ออกมา ก็มีอยู่3ต้นนี้แหละค่ะ เมื่อพอเขาโตเนี่ยเขาก็จะอยู่ขนาดเท่านี้เลยค่ะ เป็นเวลา4เดือนแล้วเขาไม่มีการแตกหลอดใหม่หรือว่าพัฒนาเปลี่ยนแปลงใดๆเลย พอโตแล้วก็หยุดอยู่แค่นี้เลยนะคะ เราเนี่ยได้ทำการแก้ไขปัญหาในการเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางนะคะ ล้างราก แล้วก็แยกมาไว้ในตู้อีกตู้หนึ่งนะคะ ก็คือแยกบอนสีที่มีปัญหามาไว้ในตู้เฉพาะเลยเนี่ย ก็พบว่าเขาก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังแคระแกร็นอยู่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่กรรมพันธุ์นะคะ เขาน่าจะได้ยีนด้อยมาจากต้นแม่ต้นพ่อนะคะ ทำให้เขาเนี่ยไม่โตเป็นอาการแคระแกร็น ที่เราจะทำการแก้ปัญหาได้เนี่ย ก็คือต้องทำลายทิ้งนะคะ เพราะว่าต่อให้เรานำไปปลูกใหม่หรือว่าเด็ดใบทิ้งจนหมดเหลือแต่หัวเนี่ย เขาก็ยังแคระแกร็นอยู่ดีค่ะ ก็ต้องตัดใจนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราก็จะต้องเทดินออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดินเดิมเขาเนี่ยเราจะนำมาใช้นะคะ นะคะ ดูสิคะ รากเขาก็ปกติดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันเป็นที่กรรมพันธุ์เนาะ ทำที่ว่าแคระแกร็นนะคะ เราก็จะต้องตัดใจทำลายทิ้งนะคะ แต่ว่าแนะนำเพื่อนๆเนี่ยอย่าทำตามนะ เพราะว่าที่สวนเราเนี่ยมีบอนสีเยอะมาก แบบเราผ่าหัวทีเนี่ย เราผ่าเป็น10-20 ชิ้นเลยนะคะ พอมันไม่โตแคระแกร็นเนี่ย ต่อให้ขายทิ้งก็ขายไม่ได้นะคะ เราเลยต้องตัดใจค่ะ นี่ค่ะ ตัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดินเดิมของเขาเนี่ยกับต้นที่เรา ทำลายทิ้งนะคะ เราจะนำไปตากแดดค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นกลายเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็นำดินมาหมุนเวียนใช้อีกทีนึงค่ะ นี่นะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่ก็ไม่โตเลยนะคะ อยู่แค่นี้มา4 เดือนแล้วนะคะ เราต้องตัดใจ ทำลายทิ้ง นี่ค่ะ ไปตากเอาเดี๋ยวเราจะนำดินไปตากแดดเพื่อให้กลายเป็นปุ๋ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วที่เรานำดินมาตากแดดไว้แบบนี้ค่ะ ก็ต้องตัดใจนะคะ เพราะว่าต่อให้เราเลี้ยงเขาต่อไปเนี่ย ต้นบอนสีที่แคระแกร็นก็ไม่โตอยู่ดีค่ะ ไม่ว่าจะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีต่างๆ แล้วนะคะ ก็ต้อง ทำใจยอมรับและปล่อยเขาไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหา เกี่ยวกับบอนสีนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาปรึกษาเราได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย